สวัสดีครับทักทายย่ำสะเสาอีกคือเก่าครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เดินทางเข้าป่าตอนเช้าๆกับฝนลงเด้อพี่น้องมื้อนี้อ๋อพี่น้องพอกันบรรยากาศฝนหย่อยปอแปะปอแปะเด้อพี่น้องมื้อนี้เดินทางเข้าป่าคือเก่า หลังจากเมื่อวานนี่หายไปพี่น้อง ยายบ่สบายเมื่อวาน เข้าโรงพยาบาลก็เลยบ่มีคลิปพี่น้องเฝ้ายายอยู่โรงพยาบาล อ้าวมื้อนี้เข้าป่าคือเก่าพี่น้องบ้านนี้ อ๋อแสงบ่ทันปานใดพี่น้องยังเศร้าๆอยู่
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาลุ้นน้ำยายเกดอีกเด้อจ้าว่าสิพ้อเฮ็ดหยัง
ตอนนี้ที่พอแล้วพี่น้องพอแล้วละนั่น
เฮ็ดไข่
ดอกแรกแห้งมันพี่น้องเป็นเห็ดไข่พ่น
พี่เบิ่งแน่จูมันบุ
มีจุ่มอยู่บ่
นี่ละเนอกคุณ
อุ้ยจุ่มยังงามตัวละนะแน่หลายดอกอยู่ตัวนั้น
พี่
เอาดอกใหญ่ก่อน
เฮ้ย บ่งามเลยพี่น้องเอ้ย
ไข่พ่นหอมดีเด้อพี่น้อง
เออ แม่นเมื่อวานได้บักหลายนี่นี่ โอ้
เอาฝนก็ย่อยพ่อฝน
เออ เดี๋ยวเด้อ โอ้น่าสิเต็มโพนแน่นอน
อืม <coughs> เอาพอกันบรรยากาศฝน พร่ำๆพี่น้องมานี่
อู้จีหลายอยู่ได้พกไว้
พกไว้ วันที่เท่าไรยายเกตมานี่
สิบแปดบ่
สิบแปดเนาะ
แม่น
พอกันวันที่สิบแปดพี่น้องเมษาปีหกห้า เดินทางรวมรุ่นน้ำกันพี่น้องเงี้ยวๆกับคนส่องป่ากับยายเกตมานี่เดินทางน้ำกันสองคน ก็ยังเกินให้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องเห็ด ยายเกตเงาใหญ่เลยตอนนี้ เป็นเห็ดองค์นก ออกจากโคมเห็ดไข่กะเป็นเห็ดองค์นกพี่น้อง
เลย
ดอกกำลังขึ้นใหม่งามๆออกคักเนาะเห็ดปีนี้เนาะ
ออกคักยังว่าออกเปิดทุกเห็ด
หลากเห็ดเลยพี่น้องเอ้ยคุณ
นั่นน่ะ
เป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปเนาะ
แม่น
คักเทิงโคนเนาะยายเกต
ต้องพ่นเต็มมีแต่เห็ด
ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย
แม่พุ่น
ต้องไปตัดสะออนแต่บ้านนี้ มีแต่จูมงามๆเลยพี่น้องเป็นเห็ดองค์นก
อ่าหมานหมาน
มันแต่เสาเลย
แม่น
ตรงนี้พี่น้องคุณ
จูมเป็นจูมเลยพี่น้อง บุ้ย
ตำปนกระแสคือกันเด้อพี่น้องนี่
แมน
อย่างไฟดีๆมันหวาน
มันหวานตัวเห็ดตัวนี้
งานเบิดก่อนนะ
แม่นเบิร์ดนี่
เอาเป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
กำลังรดดินขึ้น ผุนเห็นว่าสามดอกพุ่นตอนนี้
อุ้ย
บ้าเนาะ
ว้า เอาฝนก็ย่อยพ่อฝน
โอ้ยฝน ฮุกน้ำฝน
อืม คนเก็บเห็ดเนี่ยบ่ยานฝนเด้อพี่น้อง
นั่นมึงนั่น อีกจุ่มหนึง ยันแต่บ่ได้เก็บบ่
ผุนแมนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดผุน ปันปลูกไว้เอาโลดบัดนี้
เอ้ ย ขาเป็นขาอีกแล้ว
อืม เมื่อวานนี่หายไปเด้อพี่น้องเอ้ยยายบ่สบายเขาโรงพยาบาล ตอนนี้ก็ออกมาแล้วล่ะ มีว่าฟังนั่น
แม่นเบิดพุ่น
โอ้ยเต็มโพนเลยดอกไงมัน
อ่าบานพอดีงะเนาะ
อืม องนกเปิดอุ้มหาคักเจ๊เกต
<laughs> มักจะได้เปิดอุ้มพุ่นมันมัน
โอ้ยโจม แต่ละ
นี่
โอ้นั่น
งามขนาดพี่น้อง
เอาส่งมันเฮ็ดองนกเด้อพี่น้องบ้านนี้
เฮ้ยจุ่ม
จูมงามเนาะ
เออนี่กำลังเห็นบ่
โอ้พี่พี่น้อง
<laughs>
ฝนสิมาสิละจังว่าเฮ็ดมันเกิดคัก
ฝน แมนเกิดก็เกิดโพดออกอยู่เบิดปีปีนี้
เก็บเฮ็ดขนาดพี่น้องเอ้ยปีนี้แทบบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น
ถือใจยายเกดแฮง
อืมมีแย่ไข่มดแดงอยู่แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ยาวๆเลยพี่น้องเก็บเฮ็ดพุ่นได้เกดอกหนึ่งพุ่น
ไหน
พูนอย่างงาม
อ๋อ
เออดอกงามๆ
นั่นเก็บเห็ดบดดินมันได้เก็บเห็ดอุ้งนกเนาะ
อืม เมื่อสองมือผ่านมาเป็นเฮ็ดเฮ็ดบดดินบูม
<laughs>
บัดนี้องค์นกขึ้นพี่น้อง อยู่ในตระกูลเฮ็ดดินทั่วไปนี่ล่ะ
โอ้ยขา
เฮ้ย
อ่อนต้อนขาเพิ่น
โอ้ยติจูมงามๆเนาะ
อุ้ยเขี่ยมันก็แม่นนะลูก อุ้ย
องค์นกโยกไปก็สิเป็นเฮ็ดหนาแหล่ไปจักเนาะ
คือออกแล้วเด้
ออกแล้วบ่
แม่น
จักดอกสองดอก
สองดอก
เป็นดอกบานมันพี่น้องตัวนี้
สามหมุนตัวนั้น
สามดอก
แต่ละมือก็ อ่านบ่ออกคือกันว่าสิพอเฮ็ดหยัง
บ่สามารถเดาได้ดอกพี่น้องแต่ละมื้อว่าสิมานเฮ็ดหยังก็ต้องรอลุ้น แต่ละมื้อไปล่ะพี่น้อง ตัวนี้ดอกบาน
บานแข็งอยู่
ลุยแป๊บเดียวพี่น้อง <laughs> พ่นเดียว ได้ยางหลายเลยผุนแกงใหญ่เติบเลยเด้อนี่ เอาหมานอยู่พี่น้องหมานแต่เศร้าอยู่ รวมรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าสีเต็มสองตาบ่สีหมานเฮ็ดหยังแหน่ก็ต้องรอลุ้นยาวๆล่ะพี่น้อง ออกมาพี่ก็มีบ่ยะเกต
อ้อ
โอ้ดอก
งามเลยนี่กำลังงา
ออกล่ามมาเลยเนาะดอกงามๆ
อือแต่ตะอ่อน ตะอ่อนขา
ขาอวบดีเฮ็ดองนก เฮ็ดหยังยะเกตบ่นี่
เฮ็ดนาแหละ
เฮ็ดหน้าแหล่เนาะ
เออ
นั่นว่าแล้วนี่ลาไล่ต่อไปสิเกิดพี่น้อง ส่วนเฮ็ดละโงกคาดว่าสิบ่มีแล้วล่ะพี่น้องก็ต้องรอลุ้นรอบต่อไปพุ่นละส่วนละโงกเอาหน้าแหล่จุ่มงามๆอืม
กำลังกำลัง กำลังเว้าถึงกับพอเลย
ได้ต่อไปสิตามมายังวะจุ่มงามๆพี่น้อง อีกสองจุ่ม
อืม ได้รุ่นนี้ตาได้เนาะ
อืม
โอ้ย
เนาะตัวนี้องนก
ออกเลาะกันเลย
ผมเดียวนั่นนี่ดอกหนึ่ง ให้แดงซ้ำพี่น้องบ้านนี้
ออกเบิดทุกเห็ด
ออกสุกเห็ดเลย อ่ะสีจุ่มงามๆ
มันไฟบ่ไหมเนาะ
อืมโอ้เปิดไปแมนเบิดเนาะ
<laughs> เปิดไปแมนเบิด
อ้าว เฮ็ดแดงซ้ำพี่น้อง
อืมจุ่มหนึง ออกสารพัดอีหลีเนาะ
อืม
ป้าบ่คิดว่าเดือนเมษาเห็ดสิออกคักพี่ปานนี่พี่น้องเลย
ลูกเฮ็ดเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดผึ่งเฮ็ดบดดินเฮ็ดละโงก แต่ละโงกว่ายไปละพี่น้องเหลือบ่หลายดอกละโงก ตัวนี้แดงข้ามพี่น้อง
อืม
ออกสารพัดเฮ็ดเลย
ลงเรืออยู่เต็น
อืม เที่ยวเฮ็ดละโงกหลายหน่อยจะเกต
แม่นคิดว่าเฮ็ดละโงกสิออกใหม่อยู่นี่
ละโงกสิเริ่มขึ้นใหม่อีกบ่ อุ้ยเที่ยวเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยบานแซวอยู่ดอกบานเต็มที่พี่น้องตัวนี้องค์นก
เฮ้ยจูมคือสิทอกันกับตัวนั้นเนาะ
นี่จูมมันพี่น้อง องค์นกนี่จูมเป็นตาหักได้สุปูอยู่พุ่น
เฮ็ดตะปู
อืม ถึงคาไล่ดอกแรกของมือพี่น้อง
<laughs> บาน
บานเนาะ
หางแข็งอยู่
เห็นบ่เห็ดกอ
เห็นสองดอกข้างสิ
มาเรามาเบิ่งคมเห็ดกอพี่น้องบาดนี้งามเนาะ
งาม หอมเห็ดกอพี่น้อง
เอาเห็ดกอกะมาเด้อพี่น้องบาดนี้
สารพัดเห็ด
สารพัดเห็ดเลยมื้อนี้
ห่อนหลายจนถอดถุงมือ
ฝนตกแต่เช้าพี่น้องตอนนี้ก็ซาไปแล้วล่ะจุ่มนึง
โอ้ยหมานอยู่เนาะ
หมานหมานหมานเอานี่จุ่มนึงพี่น้อง
เด้อพี่น้อง ปุ้ยขา
ตัวนี้เป็นโฮมเฮ็ดกอ บานเนาะงะงะ
งางะบ่บานงะ
เอาแดดเริ่มมาแล้วละยายเกตบานนี้
อืม
แดดออกแล้ว
อย่าดอกไข่อยู่นี่ว่ะ
ไปอีกบ่
พ่ออีก
ของเฝาเลยเนาะ
เจ้าของเฝ้าสองตัว
แย่งกินกือแล้วเด้อพี่น้องมานี่ องนกคมกอออกไข่อยู่เนาะ หาดูน้ำกันพี่น้องเดินทางน้ำกันยาวๆไปเรื่อยๆตามออกนกโพดนั่นบ่มีมาเบิ่งเห็ดกอมีดอกนึง
เลยงามขนาด
เฮ้ยดอกงามแม่งพี่น้อง แต่จักตาได้เนาะ
แม่
ตัวนี้มีเจ้าของเฝ้า ขอขอขอ
แบ่งกันเด้อ
แบ่งกัน <laughs> จุ่มนึงยายเกดสงสัยตื่นสวยคือ มาทีหลังหมู่
บานเข้าไปจนเบิดแล้วบ่
หมู่เขาจนบานจนโรยไปแล้วกำลังเกิด
กำลังตื่น
ดอกมะงามคือมีดอกเดียวยายเกด
เออปกติมันเป็นแผ่น
อืมมดดินพี่น้อง ปกติเกิดหลายได้แถวนี้เนาะ อ๋อสองดอก
อืม ออกบ่หลายเนาะ
อืมออกบ่หลายฟังนี่ กำลังเริ่มมาจากแดงข้ามลงเรือดอกหนึ่ง
ออกบ่เป็นหมู่เนาะทางนี้
อืม แดงข้ามอีกดอกหนึ่งพี่น้องบานเต็มที
โอ้ บานเต็มที ใส่ได้อยู่ได้ล่ะ
อืมยังโอเคอยู่ ดำดอกหนึ่งพี่น้อง
เหลือเพิ่นเนาะ
อืม เอา คู่หนึ่งพี่น้องเพิ่งขาไล่
สีเนาะ
โดนแดด
โดนแดด
ขาไล่จุ่มหนึ่งพี่น้องจุ่มงามๆ
ว่าพอออกก็ยังจูมอยู่เนาะ
อืมพอบอก
เออสี่ดอกอยู่
เพิ่งขาไล่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อืม
ขอบแตกได้นอโดนแดด
ขอบแตกแล้ว
หลายดอกกี่ตัวพี่น้องพี่
สี่ดอกอ่ะ
สี่ดอก
ห้าดอกคุณต้นนี่
เกิดหกเนาะ
เกิดได้อุ้มสิโอ้
อีกดอกนึง เกิดหกเนาะ
โอ้ยหกบันไดก็ยังเห็นอยู่ได้ <laughs> งามอยู่
เอารอลุ้นน้ำกันไปเรื่อยพี่น้อง ประมาณที่ละ ดอกสองดอกอยู่พี่น้องเก็บบ่เศร้าเต็มตายายเกตคือเก่าล่ะแดงข้ามพี่น้อง สองดอกเนาะ
เออครูแฝด
มันเริ่มว่ายแล้วเด้มันเริ่มถอยผึ่งแดง อีกดอกนึงพี่น้อง แดงข้าม
เขามาบ่ได้เลยบ่
ไกลๆกันเนาะ
แมน
มันหลงเหลือล่ะพี่น้องเขาเก็บไปก่อนเขาดงพี่น้อง
โอ้ย
บางคนเอิ้น ผึ่งอีมุม
แมน สองดอก
ตอนจูมบ่เห็นเนาะ บ่เห็นคือว่าแล้วบ่ได้มาทางนี้ <laughs> มาเจอบดดินพี่น้องบ้านี้
กำลังกำลังกำลังงาม
เป็นเงาเลยเนาะ
บุ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาพอลาเข็ดเลยเด้อพี่น้องมานี่
กำลังงามเนาะ
กำลังงามบ่ทันเถาได้นี่
อืมพี่
โอ้ฝุ่นบ่
เออ
<laughs> เห็นคนละมุม
ว่า
อืมเอา
เงียนเบิด
พอถูกเฮ็ดเลยพี่น้องมานี่ บดดินตัวนี้ เอากล่องเงี้ยวๆพี่น้องพุ่นไต่อุ้มใหม่พุ่นแมนเบิดพุ่น เป็นบดดิน
มาพี่อยู่บ่
เอาเลย
อุ้ยเนาะ งามอีหลีพี่น้อง กำลังเกิด
เต็มหมอยู่ไข่อยู่เนาะ
เออพี่
ถ้าพอได้เต็มตาเร็วเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
แม่นเบิดในอุ่ม
อืม
ขากะหักง่ายๆ
พี่
พี่
โอ้นั่นบ่ดอกหน่อย
เล่งใส่ดอกใหญ่วะ
หน่อยก็เห็นเนาะ เล่งใส่ดอกใหญ่ไปแล้ว ไปบ่ซ้ำป่าดอกพี่น้องแต่ละมื้อ
พี่ แม่นเบิด
เออแม่นเบิดตัวนั้น
เออ
เอาส่งมันอยู่พี่น้องส่งมันอยู่บัดนี้ อืมถ้าพอหมู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวใส่ลงไปหันกัน <laughs> ถอย
ถอยบ่ อ๋อนี่ สีคือใบตองเนาะ
<laughs> แม่นเบิด
โอ้แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิดยังไง มันต้องไปเร็วบ่ได้เฮ็ดตัวนี้
หอยหยังนั่นหอยหวานบ่
ไป
นั่น
นี่โอ้ยเด้อหน่อย มันก็ทากินคือกัน เอาไปเอามาหมันบ่ตุกเฮ็ดอยู่ตัวนี้
เอา ไปมาหมานหลากเฮ็ดเลยพี่น้องวัน
<laughs> เป็นแผ่นไหกระบอเนาะ
อืม อ่าดอกใหญ่ๆ เอารอน้ำกันคักๆเด้อพี่น้องมานี่ หมันหลายเห็ดอยู่ เห็ดบดดินอีก
ออกเป็นยุง
พอเลยกับใครอยู่เนาะ
อืมคือหอดปากขายได้เนาะ
อืม มองพักกันเรือตาเนาะ
เออ
เอาเบิดละป่านนี่ เอาตายายเกตเอามาเบิ่งมึงยายเกตที่เต็มแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี่ หลากเฮ็ดเลยมื้อนี้ เอาเป็นโมอยู่บ้านนี้ยายเกต
<laughs> ทางบุญก็มี
เขาทาเนาะบ้านนี้เนาะ
เขาตาเขาตามันโลด
เอามาตำฟาร์มมันเลยพี่น้อง
ท้องตาอยู่ประหยัดเนาะ
สองตาก็เต็มสองตาเด้อบันหมัน <laughs> เน็ตบดินนี่ แต่เกิดเกิดเป็นมูพี่น้อง
เกิด ยอมทำนี่ก็ถือโอเคอยู่ได้แม่นบ่ล่ะ
เออถ้าพอเรื่อย
อืม
เอาก็ยังได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องเฮ็ด ยังมีเรื่อยๆอยู่
พี่ โอ้ย
หยัง
นี่กูคือมาเด้อคนเลย
<laughs> ตกใจกินเกลือ
โอ้ยเป็นอยู่โอ้ยมึงไม่เอามัน
เป็นเหงาเลยเนาะ
เออ
อุ้ยเยเกต
มามาพี่น้อง
ว่าพอหมมันแล้ว ออกจากคมนี่สิมีบ่ล่ะ
มีอีกอยู่ต่ออยู่เคยเก็บอยู่
รอลุ่นตามหมเคยได้เคยมันล่ะพี่น้องพูดแม่นเบิด
เปลี่ยนตาได้เหมือน
เอาเปลี่ยนตาแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้วล่ะ
เอาลุย มาสองตาอยู่ดอก
ว้ากันได้รุ่นนี้เนาะ
มาตาหนึ่งกับกระบุงหนึ่ง
<laughs>
เบิดไป
ว่ามันเบิดแล้ว
จุ่มงามพี่น้องบดดิน เอาดอกหนึ่ง
อืม พอเหลือยังติไข่อยู่เนาะ
สองดอกนี่บิ๊กแห้งยายเกต
โอ้ยเอาดอกหน่อยก่อน
ดอกนา
โอ
อันตันอ้ยู่
ยขาพี่น้องเอ้ยโอ้ถือใจผู้เก็บขาขาแนวนี้
พูด ถ้าดองสีแกงแสบเด้อนี่มันออกห่างสีมันสีดอกใหญ่ตัว
แมนมึงในพี่น้องขา พี่โจมเพิ่น
จุ่มงามเนาะ เอามันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
ได้รุ่นนี้เด้อ
เต็มตาเลี้ยวเนาะ
แมน
อ่ะผลสองดอกพี่น้อง
สามสี่ โอ้ย
พอเรื่อยสีกะทิมันเร็วอยู่เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องมันขาสั่น เกิดเป็นแปลนขาสั่นๆมานี่
อ่ะ ตรงนี้จุ่ม เฮ้ยขา
ขาสั่นๆดอกนาดีแห้งแนมไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยบ่
เอ้ยนั่นไปเรื่อยพอไปเรื่อย
<laughs> เอาส่งสีมันอยู่พี่น้องมานี่ เอายายเกดว่าสิเต็มตาอยู่นี่ละพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
พ่อมองมันแหละ
สองคนก็เบาค่อย
<laughs>
เออพี่มึง
อย่างวนไปวนมาพอเลยเนาะนั่น
แม่น
บ่สังเกตบ่เห็นเด้อพี่น้องมันเป็นเห็ดขาสั่น
นี่ มึงที่นั่น โอ้ยในหันมันเฮ็ดหยัง
ผึ่งแดงบ่นี่
เพิ่งแดง
เอาผึ่งแดงยายเกด
เอ้า เพิ่งแดงแกงได้
เกิดน้ำกันเลย ยังโอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่โอเค
เอาเงานี่
โอ้ย
เอาถึกใจยายเกดคักเด้อพี่น้องบ่นี่
<laughs> มาสิบ่ได้เก็บแหม่
อืม เอา พอไปเรื่อยเลยพี่น้องบานี่ เราวนโฮมเดิมๆนี่ล่ะ
ใจครับ
วันนี้ได้กระบุงเต็มก็เป็นได้เนาะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เอาพอไปเรื่อยพี่น้อง
พอเรื่อยพออุ้ยค่ะ
ขาอวบดีเนาะ
<laughs>
นั่นเบิ่งบ่ดีบ่เห็นได้พี่น้องนะ
สีคือใบใหม่แห้ง
สีมันสิคือใบใบแห้งนี่ ยังดอกหนึง
อืม
ต้องโงก
<laughs> ลงลง สองดอกก็ได้หมดนี่
เกิด เกิดอยู่ดอกเดียวเนาะ กำลังได้สองดอกพี่น้องละโงก อีกยอมหนึงพี่น้องบดดิน
มัน มักดุซีมเนาะ
อืม
คุณ ขา เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้บ่
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้อง
ขาสั่นแต่ว่าดอกงามเนาะ
อืมดอกงาม สีเป็นสีเลย สีสำเนาะ
อืม
นี่ดอกนึง เมืองบดีบ่หูจะเด้
ทีเดียวก็ใบตอง
เออ
แกงเทปลาสิแสบไปจักเนาะ
เ
ยายเกดมาผ่อฟ้ามันอีกแล้วพี่น้องป้าดแม่ดอกเห็ดไหม
อ้ยพี่น้องเลย
งามคักแห้ง
ปวดโผเนาะ
อุ้ยฝน
ว่ากันไดแนวนี้เนาะ
แสดงว่ากำลังเกิดได้ฟังนี่
กำลังเกิดฟังนี่
อืมพอถ้าฟังทั้งนั้นมันสิเถาเบิดละ นี่กำลังขึ้นใหม่พี่น้องเป็นเห็ดขึ้นใหม่
คุณ บุ้
เอ้ยดอกงามคัก
ย อ่อนสอนเด้
เอาไปมากกับมันคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่าดอกยางงาม เกิดมาอีหลียายเกด
อืมเกิดใหม่ยังวะ
ดอกน้อยๆเลยพี่น้องนะนะกำลังจะปลูกพุ่นยายเกดเป็นเงาพุ่น ขามันขามันบานให้ญ่ได้นี่
โอ แมนแมน
มองดีๆเด้อพี่น้องนี่ ตาคนส่งปลาบ่ธรรมดาคือกันเด้อ
โอ้ย ยอมมาลากัน
<laughs> เอาพอเรื่อยๆอยู่พี่น้องบ้านี้
โอ้ยพี่น้อง จะอ่อนซ่อนบ่
รุ่นกระบุงยายเกด เอา
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาอีกแล้ว
ย่างเรื่อยพ่อเรื่อยเก็บเรื่อย
บริเวณเดียวๆนี่
แดงเฮ็ดฝั่งนี้กำลังเริ่มน้อยยายเกด
โอ้
มาเจอละโงกพี่น้องมานี่ละโงกเหลืองอุ้ยดอกงามแห้ง
มึงที่ละ โอ้ยสิได้นำกันยางคักอยู่เด่น <laughs> นี่จะนำ
ปลาหองหกเด้อพี่น้องบอกไม้ก็ได้ แม่นได้น้อยยายเกด
แมน สามเนาะ
วังหันมาท่านเกิดเนาะ
แมน
เอารุ่นน้ำกันพี่น้อง ไปหลายป่าคนส่องป่าแต่ละเมื่อแจ็คสิบอกพิกัดไม้ไหนพี่น้องเอ้ย การเข้าป่าหาเห็ดบ่ได้ไม้หนึ่งกับเปลี่ยนไม้หนึ่งล่ะพี่น้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนได้จนหมานพุ่นละเพิ่งขาไล่พี่น้อง
อือหือเจระดอกเนาะตัวนี้
อืมดอกงามแม่ง มดดินบ่พอเนาะวันนี้เนาะ
บ่มันก็มีแตาหันไหน
มีแต่ในหันเนาะ
อ้อ
<laughs> ว่าแต่มันเต็มกระบงยายเกศที่บ่เต็มบ่พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมีสิทธิ์เต็มบ่พี่น้องเฮ็ดบดดินบัดนี้
เฮ้ย
เอ้ยเหงาเนาะ
เงาแม่ ตัดจับๆเลย
ยังบ่ทั้งนั้นเบิ่งบ่ดีบ่เห็นเนาะ
เออเบิ่งพอดีบ่เห็นเลย ฮะยายเกดเบิ่งดีอยู่ดอก
พอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
ตัวนี้รุ่นผู้เก็บแล้วตัวนี้
อุ้ย ดอกใหญ่แห้ง แกงแสบเด้อรุ่นนี้เพิ่งคาไล่โดนแดดพี่น้องแลเบิดแต่ว่ายังหนุ่มอยู่เด้นั่น
โอ้ยเนาะ นุ่มอยู่ ได้ได้อยู่พี่น้อง
มันโดนแดดเนาะ
เออโดนแดดแล้วมาถือฝน
อืม
เพิ่นก็เลยเปลี่ยนสีซะ <laughs> มันแล้ว
เอารสชาติยังคือเก่าพี่น้องแสบคือเก่าดีมาสิเห็นเนาะ
พุ่น พุ่น <laughs> โอ้ย
นั่นโอ้ สีมันดำพี่น้องก็เลยแนมหายาก
สี ผันผู้ทายขิบ
นี่ดอกเดียวยายเกดงามแห้ง
โอ้ ยงามขนาดพี่น้องเลย
มันกำลังเริ่มมาจากเนาะ
อืม
พอแล้วพี่น้อง
เป็นเงา
เป็นเงาเลยเนาะ
โอ้ย
เกิดรอจ่ายฟังห้อง
อยู่โน่นก็พออยู่ยุ่มหนึ่งดอกหนึ่งบ่
มังหันบ่
อืมพี่ โอ้ยพี่น้อง
อุ้ยดอกงามพี่น้อง
หาแต่ใส่มีดก็ได้ตัวนี้ ตัดเลย
มันหักง่ายขามันบดดิน
อืม รู้งามค่ะพี่น้อง โอ้เอาพันเปิด
อืมยังอยู่ตัวนี้ ถ้ามันเกิดเป็นเงามันสิบ่ใหญ่เนาะ
บ่บ่
ก็เป็นน้ำหมองคือกันได้ล่ะบางหมอง เงาใหญ่ อ่ะเบิดรุ่น เงาไหมพี่น้องผมเคยเก็บตัดใส่บ่ผาดเนาะ
บ่พลาดนะทำไมตะกี้มันดอกหลายเด้
อืม อืมแต่ก่อนออกหลาย เอารอรุ่นทั่วๆก่อนพี่น้องตามผมสะแบงปลาสะแบงนี่ล่ะ เอาออกจากนี้บ่มีก็คือซีเมนต์อวยเด้อพี่น้องบัดนี้ดอกงามแห้งพี่น้อง
อืม ได้ยังค่อยบ่ออกเป็นหมู่
เนาะ
ออกเงา
อุ้ยเงาเลย
เงาบ่ใหญ่
เปิดไปพอไปเลยยังไข่เนาะ
เออ
พอแต่เงางามๆอยู่พี่น้อง
สวยสวย
เป็นบดดิน
ออกใหม่เนาะ
อืม
กำลังออกว่ามันออกใหม่กำลังออกจากนี่
ฝั่งนี้กำลังเริ่มเริ่ม
อุ้ยดอก
อ๋อตัวนี้เป็นผึ่งดำพี่น้อง
อู้ยกี่หน่อยก็มีบ่เอา ไว้ถ้าเป็นไง
นั่นละจังเอาไหมดอกนี้ก็งามอยู่พี่น้องเพิ่งดำ
เออ ออกในเงาไหม
เอาเครื่องตายายเกตละพี่น้อง ก็ถือว่าหมานซ้ำหนึ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ เต็มไปตาหนึ่งส่วนกระบุงนี่ก็สีเครื่องล่ะละโงกบานพี่น้องเป็นละโงกขาวบานตาสีดายแห้ง บานเบิดเลย เจอเฮ็ดนาแหลพี่น้องบานนี่
อืมเป็นหมูเลย
กำลังขึ้นเนาะ
อืม
ตัวนี้ละที่เป็นไร่ต่อไป
พี่แม่นเบิดได้พี่
เอ้ยที่ดอกงามๆพี่น้องเลย คุณก็แม่นเนาะ
อืม
จนหลักบานเนาะ
หลักปาน โอ้ยใบตองมันหลายเนาะ
เอามันหลากเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องบานนี้ คงไวไปหารถมาตำเอาเฮ็ด
ลังเลย
นาแลบานนี้
มาเลย พี่แม่นเบิดได้พี่
นี่แน่จะไปเคลียร์แห้งที่ละนั่น
โอ้ย
แม่นเบิดไต่ตองอ่ะ
อืม มัน เกือบเต็มกระบุงเนาะ โอ้
หลุนตายายเกตบ่เต็มดอกพี่น้อง <laughs> เกือบ ไอ้ที่ข้างหลังก็มีเขี่ยออกแมนเบิดเลยเด้อพี่น้องนะ
โอ้
นะ
เห็นบ่ ตัวนี้ก่อน โอ้ยกดสุดท้ายมัน มันเห็ดลังแหลเนาะ
อุ้ย ปิดไทย โดยเฮ็ดนาแหล่เฮ็ดหลังแหล่พี่น้องมานี่อุ้ยกำลังขึ้นใหม่
นี่
เอาไล่ต่อไปสิเป็นเฮ็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องคาดว่า นี่ให้จะจม้งาม
โอ ตามจุ่ม
อือ จุ่มกำลังขึ้นใหม่เนาะ
เกี่ยวฟงดง
คาดว่ามืออื่นสิโพหลายไปจังเนาะ
งาน
พี่น้องสำหรับคลิปวันที่สิบแปดเมษายนปีหกห้าก็เดินทางกลับมาฮอดรถพี่น้องบัดนี้ ยอดเฮ็ดที่ใดที่หมานกาถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ยังหมานคือเก่าอยู่ แต่ว่าสิแปลกเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเริ่มมีเฮ็ดหน้าแหล่เฮ็ดหลังแหล่ละแล้วก็เป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไป ช่วงวังหันบ่ทันมีพี่น้องช่วงวังหันที่มีแต่ละโงกกับเฮ็ดผึ่ง แล้วก็เฮ็ดบดดินพี่น้องช่วงวังหัน ตอนนี้เริ่มมีแล้วพี่น้อง เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไป ก็ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้องตาเจเกตตานี่เต็มลักๆกับเป็นบดดินละพี่น้อง ส่วนละโงกก็ได้ป้าปลายเด้อพี่น้องละโงกเริ่มถอยละ ได้บ่หลายปานใด หลักๆเลยมื้อนี้ก็สิเป็นเฮ็ดบดดินละพี่น้อง หาพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ ชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องสำหรับเมื่อวานนี่บ่มีคลิปเด้อพี่น้อง ยายบ่สบายเฝ้ายายอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเมื่อวานนี่ วันนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่ากับหมานสุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้อง เอาคอยล่อรุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง คลิปใหม่มือใหม่ว่าสิได้สิมานคือมื้อนี้บ่ จังล่อรุ่นพี่น้องเอายายเกด
สวัสดีค่ะ
เอาล่อรุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ สวัสดีครับ